คุณครูพี่พรครับเห็นบอกว่าจากทำธุรกิจ มีพนักงานเป็นร้อยคนเลย กลายมาเป็นติดลบ30ล้าน เข้าสู่โลกออนไลน์ ถูกไหมครับอันนี้คือจุดเปลี่ยน
ค่ะ
เริ่มต้นยังไงฮะ โลกออนไลน์เริ่มทำอะไรก่อน
ค่ะก็เริ่มต้นจากการเล่นมือถือ
เล่นมือถือ
ค่ะ ก็คือไม่ได้รู้จักโลกโซเชียลไม่รู้จัก Facebook ไม่รู้จักโลกที่เขากำลังเล่นกันอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่าฮะ
เริ่มจากการเปิด Facebook เล่น Facebook ไถ Facebook เหมือนคนทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเห็นเฮ้ยทำไมเขาถึงมาทำการค้าขายกันใน Facebook ทำไมเขาถึงทำอันนู้นทำอันนี้ก็เหมือนสนใจอะค่ะ
อ่า
เริ่มจากการสนใจเริ่มจากการเลื่อนฟีดดูมีการขายสินค้ามีการมาพูดอะไรกันก็ไม่รู้
อ่า
แนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนใจแล้วก็เข้าไปศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ กลายมาตั้งแฟนเพจของตัวเอง
ค่ะเริ่มจากการตั้ง Facebook ของตัวเองก่อน
Facebook
ใช่ใช่ค่ะ
คนตาม
10หลัก10คนค่ะ
10 ล้านคน
10คนค่ะ
10คน
ค่ะ
อันนั้นคือเริ่มต้น
เริ่มต้นค่ะ
และหลังจากนั้นก็พัฒนามาเป็นแฟนเพจถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แฟนเพจชื่อ
เพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านค่ะ
ตามเพจเลยไหมตามปกไหม
ตามเพจเลยค่ะตรงปกเลย
ตามปกเลย ตอนนั้นมีแบรนด์ยัง
มีแบรนด์แล้วค่ะ
มีแบรนด์
มีแบรนด์แล้วค่ะ
ก็คือเล่าผ่านแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้ว มันเป็นยังไงอะคนถึงติดตาม ในคลิปเนี่ยไปดูตั้ง67ล้าน
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
เริ่มจากจริงๆแล้วเราก็มองโลกปัจจุบันนะคะ
ครับ
คนเราก็มีบอกว่าไม่เก่งทำไม่เป็นทำไม่ได้ไม่รู้เราเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะมาถ่ายทอดเพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเก่งไม่เคยทำได้ในโลกโซเชียลพอเราจับประเด็นตรงนี้ได้อะค่ะเราก็ออกมาแบ่งปัน
ทุกคนจริงๆแล้วอ่ะเรื่องจักระ ฟังแล้วเหมือนเรื่องใหม่สวัสดีจ้ะพี่น้อมฟังแล้วเหมือนเรื่องใหม่นะแต่จริงๆแล้วมันคือการทำลมปานซึ่งครูเรียนมาแล้วตั้งแต่ครูไปเรียน NLP ครูไปเจอกับอาจารย์ท่านหนึ่งท่านสอนเรื่องจิตวิทยา โดยผ่านลมปาน แล้วครูก็ได้ยินจากครูคนนี้แหละเรื่องของจักระตอนแรกแต่ครูไม่คุ้นชินครูคุ้นชินแต่คำว่าลมปาน จักระก็คือแล้วเราเรียนคือตอนนั้นน่ะเรียนเพื่ออะไรอย่างที่ครูเคยเล่าให้ฟังว่าครูเคยเป็นเหมือนโรคซึมเศร้า มันเหมือนติดเราอะทุกคนโรคซึมเศร้าอะมันเป็นในช่วงของตอนที่ครูเป็นหนี้แล้วหาทางออกไม่ได้เลยไม่รู้เลยว่าจะหาเงิน30 ล้านมาใช้หนี้ได้ยังไงไม่รู้เลยต้องมีวิธีไหนต้องทำยังไงต้องไปยังไงต่อชีวิตกูต้อง แล้วมันไม่อยากอยู่ เพราะมันไม่ได้ถูกฝึกอะค่ะให้มาต่อสู้กับสิ่งนี้
อ่าฮะแล้วมาต่อยอด
ค่ะ
TikTok ได้ยังไง
ค่ะ TikTok เกิดจากการที่เราไลฟ์แบ่งปันเนี่ยแหละค่ะในเพจแล้วเรามีทีมงานค่ะเป็นทีมตัดต่อเป็นทีมทำภาพเป็นทีม
อือฮึ อือฮึ
ในบริษัทนะคะแล้วก็ทำภาพ
ครับ
การตัดต่อนี้แหละค่ะส่งให้ทีมเราที่ ประมาณเป็นหลักหมื่นคนนะคะ
โอ้โห
แล้วทุกคนก็นำไปลงใน TikTok
อ่า
ค่ะพร้อมๆกัน1คลิป ถูกทุกช่องเอาไปลงเป็นพันเป็นหมื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ปัจจุบันนี่คนเข้าไปดู
141 ล้านวิว
141 ล้านวิว
ค่ะ
คลิปไหนที่มันพีคแล้วมีคนดูเป็นล้านมา
โอ้เอาเด่นๆเลยก็
ครับ
คลิปกราบผัว คลิปมู
เดี๋ยวนะ
<laughs> ค่ะ
ผมไม่ได้ฟังผิดนะ
ค่ะ
คลิปกราบ
ผัวค่ะ
สามีเนี่ยนะผัวเนี่ยนะโอเคอ่ะ
กราบสามีนี่แหละค่ะใช่แต่ก่อน
มันเป็นยังไงครับเป็นยังไงคลิปนั้น
คือจริงๆมันเกิดจากการที่เราไลฟ์อะค่ะ
ร้อยวันพันปีเกิดมาไม่เคยรู้เรื่องการกราบสามีพอไปเรียนเขาบอกว่าการกราบสามีจะทำให้ชีวิตดีขึ้นใช่เหรอวะ คำถามเยี่ยมมากค่ะ1 ปีเต็มๆที่ไปเรียนนะคะในปีแรกเนาะ เรียนหมดไปครึ่งล้านในปีแรกที่ไปเรียนนะคะคุณตอนที่เขาให้กราบสามีสามีดีไหมดีมากแต่กราบไม่ได้ทำไมฉันต้องกราบเขาว่าฉันหาเงินได้มากกว่าเขาอีกฉันเก่งกว่าเขาอีกฉันอันนู้นฉันอันนี้ฉันอันนั้นเยอะมากค่ะเพราะไม่ได้มองสิ่งที่เขาดีแต่มองสิ่งที่เราเด่นเข้าใจเนาะ เรากราบในสิ่งที่ดีของเขาอะค่ะเขามีอะไรดีให้กราบกราบขอบคุณกราบขอโทษกราบขอขมากราบอโหสิกรรมแบบนี้ค่ะกราบไปกราบมาเงินเข้ากระเป๋ากราบไปกราบมานี่แววว่าจะซื้อแหวนเพชรให้วงละ 2-3 แสน กราบไปเถอะคุณกราบไปเถอะวันใดวันหนึ่งแหละคุณเชื่อครูเหอะกราบไปนะคะ เปลี่ยนบางคนสามีกินเหล้าเมายาสามีเลิกเหล้าเลิกยาบางคนผัวให้เงินเดือนละพันเอาทุกวันนี้ให้เดือนละหมื่น
เราเป็นคนที่จะบอกตัวเองว่าเราเก่งแล้วเราเก่งมาตลอดเราเรียนเก่งเราได้ที่หนึ่งเราเรียนเก่งมาตลอดแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่เหนือสามีมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
ทำให้เราดูเหมือนจะข่มเขา